อ่ะ impostor 2คนนะฮะ อยู่กันครบ สีน้ำเงินโอเค เราไม่มี มายืนมุงดูกัน <laughs> โอเค โอ้ สีเขียวเข้ม โดน kill ไปแล้ว สีม่วงคน report ที่ไหน สีน้ำเงินโอเค ฉันกดปุ่ม report รัวๆเลยเมื่อกี้ ฉันอยู่ที่ med bay น่ะสวัสดีทุกคน เจอที่ทางเดินน่ะ น่าจะเป็นสีชมพูหรือไม่ก็ฟ้าอ่อน หรือไม่ก็สีดำล่ะ ออกไปหนึ่งนะฮะ ออกไปสองโดน kill ไปหนึ่ง ออกไปอีกหนึ่งครับ <sighs> เมื่อไหร่พี่จะแก้เรื่องหลุดเกมครับเนี่ย ที่เดิม จุดเดิมที่เราหลุดไป สีชมพูสแกนคราวนี้ อยู่เป็นเพื่อนก่อน ไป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  ตัดอะไรตัดคอม เปิดเลยเพื่อน สีชมพูสีดำสีแดง อยู่ด้วยกันนะฮะสีชมพูลงไปอ้าวสีขาวโดนคิวสีน้ำตาลเป็นคนเจอที่ไหนที่แอดมินฉันมีสแกนนะใครที่ยังไม่ได้ดูมาดูได้นะสีม่วงสีม่วงอ้าวสีม่วงออกเลย <laughs> เหลืออีกหนึ่ง impostor นะฮะ ตัด reactor เขียวอ่อนดำ เอ๊ะ ทำไมวิ่งขึ้นไปข้างบน ทางมามันอยู่ตรงนี้นะเพื่อน สีชมพูมายืนรอกดโอเคทำงานเลยแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยคนเยอะๆ ห้องแลบอีกอันหนึ่ง เรียบร้อยหมดแล้วเหลือข้างนอก มีใครอีกไหมตรงนี้ไม่มี เปิดประตู ประตูเปิดหน่อยครับ ห้องแอดมินกับ storage นะฮะ เขียวอ่อนวิ่งออกมา โอ้ ไปไหนกันหมด นอนอยู่กลางทางเลยเนี่ย สีเหลืองสีชมพูปลอดภัย 100% แน่นอนโอเคโอ้ทำไมเป็นฉันล่ะอ๋อโดนโหวตได้คนเดียว แสดงว่าห้องนี้แบบไม่ได้หัวอ่อนนะฮะไม่ได้เชื่อใครง่ายๆกำลังดูลาดราวนะฮะเขียวอ่อน ไปแล้ว <laughs> ตรงนี้เลย เอาลงท่อให้เห็นด้วยเพื่อจะเชื่อหรือเปล่าที่ไหนปาคนนี่ตอนนี้ไม่เขียวอ่อนกับน้ำตาลแหละไม่ใช่ฉันน้ำตาลแกไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ เป็นงานยากของ impostor แล้วตอนนี้ น้ำตาลอยู่ไหนน้ำตาลอยู่นี่ไม่ยอมทำงานล่ะ แกโดนคิวแน่นอน สีชมพูกด รู้ยัง เรียกมารวมดูว่ายังอยู่ครบไหม มีใครบางคนลงท่อที่แอดมินน่ะฉันเห็นใน map ถ้างั้นก็สีเขียวอ่อนแน่เลย จบสักที เครื่องจับคนลงท่อ มีใครสแกนอีกไหมทุกรอบด่านนี้มันผ่านที่สแกนก่อนพอดีไง คนที่มีสแกนก็โชคดีไปนะฮะ ที่เหลือก็คือรักษาตัวรอดให้ได้ ฟ้าอ่อน โอเค ฟ้าอ่อนชื่อฟ้าอ่อนสีม่วงกด เอ้าโดนคิวไปแล้วหนึ่ง สีดำ fake task เติมน้ำมัน นบใช่ task bar ไม่ขึ้น มั่วอีกแล้ว ข้ามก่อน โดนไปสองยังมีคนเชื่ออีกเหรอ ไอ้ task bar ไม่ขึ้นเนี่ย ห้องนี้ปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เมื่อกี้สีอะไรนะสีฟ้าอ่อนที่ชื่อว่าสีฟ้าอ่อนโอเค ตรงนี้ มีข้างนอก อ๋อกดอีกแล้ว โหวตสีชมพู ถ้าเกิดไม่ใช่ก็โหวตฉันเลยเขาลงท่อหยุดได้แล้วเพื่อน แล้วยังมีคนเชื่อไปโหวตสีชมพูอีกนะ สีชมพูลงท่อ ทีนี้ก็เล่นอย่างสบายใจ ฟ้าอ่อนยังอยู่ใช่ไหมฟ้าอ่อนออกไปแล้ว ไปปิด reactor สีดำสีชมพู สีดำกับสีชมพูอยู่ด้วยกัน วิ่งมาตอนไหน ออกเกมจะหมดแล้วมั้งฮะ โอเคสีขาวปิดสีน้ำตาลปิด impostor น่าจะเหลืออยู่คนเดียวมั้ง โอ้โห task เยอะมาก ไม่ใช่เยอะหรอกยังไม่ได้ทำเลยไง มัวแต่กดปุ่ม ห้องนี้เรามีไหมมีที่ reactor อ๋อไม่สิ impostor ยังเหลืออีก2คน เพราะว่า task bar มี3ขีดนะฮะแต่ยังเหลือ5คน สีชมพูกับดำแน่นอน สีชมพูกับดำแน่นอนถ้าอย่างนั้น เชื่อผม เชื่อผมสีชมพูกับดำแน่นอนอย่างนั้นโหวตสีชมพูก่อนเลยโหวตสีชมพูก่อนแล้วค่อยสีดำสีชมพูก่อน ไง <laughs> ได้ไปหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งเพื่อนรอแป๊บหนึ่งกดปุ่มก่อน ตัด reactor สีดำแน่นอนไปปิด reactor ก่อนเฮ้ย ไปปิด reactor ก่อน โอ้โห เดี๋ยวโดน kill กันหมดนั่นไงโอเค สีดำสีม่วงนี่พูดถูกตั้งแต่แรกเลยนะใช่ไหม ตั้งแต่เขาบอกว่าสีดำแล้วก็สีชมพูฉันเพิ่งปิด reactor นะ ฉันรู้ว่าเป็นนาย เอา สีขาวเหรอสีขาวหรือสีน้ำตาล สีขาวหรือสีน้ำตาล <laughs> ปิด reactor ก่อน <laughs> เป็นการคาดเดาล้วนๆ สีขาวโอ้ย ไม่มี วันนี้ไม่มีสแกนเลยผม ออกไปอีกหนึ่งคนเหลือ8คน สีอะไรสแกนเนี่ย เดี๋ยวก่อนดิ เพื่อนอย่าบัง สีอะไรสแกนเนี่ย ใครสแกนยังไม่รู้เลยเนี่ยตอนนี้ สีดำเหรอ ใครยืนหันหน้าไปด้านขวา สีดำ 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 โอเค เหลืออยู่8คนนะฮะ impostor 2คน ค่อยๆเดินไปเพื่อน ห้องมืดมาก ประหยัดไฟกันไปไหนเนี่ย โอเค เราจะตามสีดำไป เราจะเล่นแบบ play safe บ้าง ระบบ เอ้า สีดำ สีดำไปไหนจะอยู่ด้วยกันสักหน่อย ที่ reactor storage balcony สีดำ <laughs> เขียวอ่อนครับ เขากระโดดที่ balcony ครับ สีชมพู ฉันยังไม่ได้ทำ task เลย สีส้มโอเค นี่ล้อกันเล่นใช่ไหม สีชมพู kill สีดำที่ balcony แล้วก็ลงท่อไปน่ะ เพื่อนโหวตกันแล้ว เขียวอ่อนโดนไป เอ้ย วันนี้เพื่อนเชื่อเรา มาแล้วแต่วันใช่ไหม บางวันเพื่อนก็เชื่อ บางวันเพื่อนก็ไม่เชื่อ คือแบบถ้าเกิดตั้งใจมาดีๆ เพื่อนจะไม่เชื่อ เห็นไหมทุกคนมองมาที่ผมแล้วก็ฝากความหวังไว้ที่ผม <laughs> อ้าว มา วันนี้เพื่อนเชื่อ มาลองดูหน่อย ปิดไปเลย task เริ่มจากห้อง Security ก่อน เข้ามา เข้ามาเพื่อน เข้ามานะ เข้ามานะ <laughs> แล้วก็ไปห้องไฟ MedBay ดีกว่า ปิดไฟ เรียบร้อย ยังไงเพื่อน เพื่อนคิวยัง ทิ้งขยะหน่อย รอ cooldown แป๊บหนึ่ง ปิดประตู ปิดให้หมด ปิดให้หมด เอาเจอซะก่อน ใคร report สีเขียวเข้ม report เหลืออยู่5คนนะ โอ้โห เร็วมาก <laughs> สีเหลือง สีเหลือง เอาสีเหลือง <laughs> เพื่อนล่างยังไม่ร่วงลงพื้นเลย ข้าม ฉันมีขยะนะเขาเห็น2คนนะฮะ ผมช่วยไม่ได้นะครับ น้ำตาลกับเขียวเข้มเห็น ตามฉันมา โอเค ฉันก็มีสแกนเหมือนกัน ผมต้องอย่าปล่อยให้โอกาสให้เขาสแกน สีเหลือง โทษทีนะเพื่อน เราต้องโหวตนาย เอ้า ปิดการโหวตนี่ ออกไปแล้วฮะ <laughs> อีก2คิว ผมต้องแยกเขาออกจากกัน แล้วก็รอเวลา อยู่ด้วยกันไหมเนี่ย ไปดิเพื่อน ไป ไปนู่น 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 ปิดประตู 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 โอเค ปิดประตู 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 ปิดให้หมด ปิดให้หมด ทีนี้ ว่าไงครับ คนไหนดี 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 <laughs> เรียบร้อย